ครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับร้าน Beat Bike Shop ร้านเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นร้าน Beat Bike Shop ตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลองสองซอยสิบเก้าติดกับโลตัสคลองสองวันนี้ผมจะพามาชม Ducati Hypermotard นะครับ ABS ปี สองพันสิบห้า สีแดงดุคันนี้ รถสภาพนางฟ้านะครับไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมว่า Ducati Hypermotard คันนี้วิ่งมากี่โลแล้วไปชมกัน วิ่งมา หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้นะครับไม่มีการกอไมล์รับประกัน เดี๋ยวผมจะพามาชมต่อเลยนะครับว่ารอบๆคันของ Hypermotard คันนี้ สภาพจะเป็นยังไงบ้าง ไปชมกัน จานเบรกหน้าสวยครับ ดอกยางหน้าเต็มครับ ปั๊มล่าง Brembo ตรงรุ่นนะครับ สภาพแฟริ่งสวยโคมไฟไม่มีแตก แฟริ่งไม่มีรอยเลยนะครับ สีเดิมจากโรงงาน เครื่องแข็งไม่มีรอยไม่มีแกะเดิมๆสภาพใหม่กิฟเลยนะครับคันนี้ ดอกยางหลังเต็มครับ โซ่สเตอร์สะอาดสวยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมต่อเลยนะครับว่า Hypermotard คันนี้ได้เพิ่มของแต่ง อะไรมาบ้าง ไปชมกัน กระจกมองข้างแต่งครับ กาดหม้อน้ำแต่งครับ กันล้มหน้าแต่งครับ กันล้มข้างแต่งครับ มาพร้อมกับท่อแอโร่นะครับ แบบลั่นๆแต่งครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงเครื่อง Hypermotard คันนี้จะเป็นยังไงบ้างไปฟังกัน สำหรับเสียงเครื่อง Hypermotard คันนี้เสียงเครื่องปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงท่อแอโร่ว่าจะดังเพราะแบบไหนไปฟังกัน พอแบบลั่นๆไปเลยนะครับ สำหรับ Hypermotard คันนี้ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟสูง ไฟต่ำ ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ สำหรับ Ducati Hypermotard ABS ปี สองพันสิบห้า สีแดงดุคันนี้ ร้านบีไปช็อปได้ตั้งราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ดาว สองหมื่นเก้าพัน บาท ร้านบีไบช็อปโปรรถสุดประเทศ ฟรีค่าจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน รถจากหน้าป้าย หนึ่งหมื่น บาท ถึง หกหมื่น บาท ทุกคันในร้าน รับประกันเครื่องระบบไฟ หนึ่ง เดือนเต็ม รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจ บีทไบค์ช็อปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ